เด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนทุกยุคนะมองอยู่แค่ สาม อย่างเป็นหลักนะผมว่านะหนึ่งก็คืองานที่มันทำแล้วมันมี Impact สองมันคือสภาพแวดล้อมการทำงานที่มันดี และสามก็คือแน่นอนก็เรื่องของผลตอบแทนที่เหมาะสม
แต่ละงานที่เราเปิดพอรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละงานน่ะมีความท้าทายตรงไหน หรือมันมี challenge ตรงไหนที่เราอยากให้คนข้างนอกอ่ะเขาเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะเราก็จะแชร์ไปกับคนข้างนอกได้ก็คือ candidate ได้ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ expectation นี่คือ challenge ของ you ที่ you จะเข้ามาทำงาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Catalyst Talk นะครับรายการ Talk ดีๆสำหรับชาวสตาร์ทอัพและคนทำธุรกิจนะครับรายการนี้เราจะพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับแต่ว่าเข้มข้นไปด้วยสาระกับแขกรับเชิญพิเศษพิเศษนะครับพร้อมกับอัปเดตเทรนด์ความรู้มองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อเร่งศักยภาพสตาร์ทอัพไทยนะครับให้ไปได้อย่างถูกทางนะครับโดยรายการนี้นะครับสนับสนุนโดย KATALYST by KBank เพื่อนสนิทของชาวสตาร์ทอัพครับเมื่อสตาร์ทอัพนะครับมาถึงช่วงเวลาของการขยับขยายและพร้อมที่จะเติบโตนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะฮะที่จะบอกว่าคนหรือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับมีความสำคัญอย่างมาก และเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจด้วยนะครับและวันนี้นะครับผมอยู่กับคนสองคนนะฮะที่เป็นเบื้องหลังของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ขององค์กรแบบ LINE MAN Wongnai นะฮะวันนี้ขอต้อนรับทั้งสองท่านเลยนะฮะสวัสดีคุณรุตและก็คุณริชนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เก่งครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นนะอยากจะให้ทั้งสองท่านได้แนะนำตัวเองก่อนว่าอยู่ตำแหน่งอะไรทำอะไรกันอยู่ที่ LINE MAN Wongnai นะครับเริ่มจากคุณรุตก่อนก็ได้ครับ
ครับผมชื่อรุตนะครับตอนนี้เป็น วี พี of People ที่ LINE MAN Wongnai นะครับผมก็ดูแลทีม People ทั้งหมดก็คือทีม เอช อาร์ นั่นแหละนะครับ
อืมครับผม
ค่ะ ริชค่ะ ก็ดู สอง ทีมก็คือเป็น Talent Acquisition กับ Employer Branding ก็อยู่ในทีมพี่รุตด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าทั้งคู่นี้ก็คือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคนในองค์กรนะของ LINE MAN Wongnai ทั้งหมดเลยใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่
ซึ่งปัจจุบันนี้ LINE MAN Wongnai มีคนทั้งหมดกี่คนแล้ว
ประมาณพันคนนะ
พันคน
ครับผม
ถ้าย้อนกลับไปในช่วงแรกๆเลยครับที่ยังเป็นวงในอยู่เนี่ยตอนนั้นมีกี่คนตอนเริ่มต้น
ตอนนี้ผมเริ่มทำงานเป็น Head of People กับวงในพนักงานที่เป็นทีม People สามคนเนี่ยพนักงานหนึ่งร้อยยี่สิบคนร้อยต้นๆนะฮะ
โอ้ร้อยต้นๆ
เมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วประมาณปีสองพันสิบเจ็ดนะสองพันสิบเจ็ด เจ็ดปีที่แล้วพอดี
เจ็ดปีที่แล้วร้อยกว่านี่ผมว่าก็เยอะนะ
ใช่ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ตอนนี้พันคนนี่ผมว่าต้องเรียกว่าเยอะมาก
เยอะดีครับ
<laughs> ความแตกต่างมันคือเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อมันมันเทียบกันลำบากเพราะว่ามันตอนนั้นก็เป็นสตาร์ทอัพที่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะแล้วก็ใช้ความใช้ gut feeling ในการตัดสินใจในการในการในการทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอมันโตขึ้นอ่าเป็น merge กับ LINE MAN ด้วยแล้วก็อยากจะวางแผนจะจะ ไอ พี โอ ด้วยคือเข้าตลาดหุ้นด้วยเนี่ยเราก็อยากจะต้องมีอะไรที่มันมี framework มากขึ้นมีมีวินัยมากขึ้นในการใช้เงินมีการวางแผนให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เรื่องของการกระบวนการทุกอย่างในการคัดสรรคนในการดูแลคนเนี่ยมันก็ต้องมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือพยายามที่จะ move เข้าไปสู่ความเป็น corporate มากขึ้นแหละแต่ว่าก็ยังคง ดี เอ็น เอ ของความรวดเร็วและความเอาจริงเอาจังอยู่
อืมซึ่งคุณรุตพอพูดถึงเรื่องของความรวดเร็วเนาะเรามักจะชอบนึกถึงสตาร์ทอัพอะว่าเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทที่ต้องเปลี่ยนแปลงเร็ว move fast fail fast อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วการที่ตอนนี้เป็นพันคนเนี่ยเรายังทำอย่างนั้นได้อยู่ไหม
ทำได้เพราะว่าแต่ละแต่ละ department แผนกเขาก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าไง autonomy หรือการความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ในการที่เขาจะจัดการคนในทีมหรือในการตัดสินใจหลายๆอย่าง แล้วก็ C level ทุกคนก็ทำงานหนักในการที่จะเอ้ย make sure ว่าเขาตัดสินใจรวดเร็ว คืออ่ามีความส่วนใหญ่มันช้าช้าตอนตัดสินใจเนาะตอนทำงานไม่ค่อยช้าหรอกแต่ว่าตอนที่ช้าคือไอ้กว่าจะส่งเรื่องไปหาข้างบนต่างๆอะไรเงี้ยแต่ข้อดีของเราคือฝั่ง
อืม ฮะ
ผู้บริหารเนี่ยค่อนข้างที่จะตัดสินใจรวดเร็ว ถ้าเกิดข้อมูลเพียงพอแล้วก็แล้วก็ชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็พอตัดสินใจปุ๊บก็คือไป
อ๋อ
execute ต่อเลยนะหน้างานประมาณนั้น
อืมก็คือหลักๆเลยคือมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ
ใช่เรื่องการเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็คิดมาอย่างดีแล้วก็คุยกับผู้บริหารให้มันเข้าใจตรงกัน แล้วก็ว่า make sure มัน align หรือว่าสอดคล้องกับ
อืม
ทิศทางที่เราจะไปนั่นแหละนะครับ
พันคนนี่เราเลือกยังไงฮะเราเรามองอะไรบ้างคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างที่เรามองหาจากคนที่จะมาทำงานกับ LINE MAN Wongnai
จริงๆเรียกว่าอาจจะแบ่งเป็นสอง สองฝั่งเนาะก็คือหนึ่งก็คือ skill ก็คือต้องมั่นใจเนาะว่าเขาเข้ามาแล้วก็ทำงานได้
อืม นะ
อันที่สองอาจจะเป็น soft skill ก็ core value หรือว่าตัว cultural fit ว่าทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะพูดถึง
อื ม
skill ก่อนเลยคิดว่า skill อ่ะคือที่เนี่ยค่อนข้างจะเน้นเป็นหลักเลยก็คือเราอยากให้มั่นใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยทำงานกับเราได้แน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
เหมือนเราทำจัดทำอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นในขาของที่เป็น
อืม
test assignment หรือว่า workshop ก็เป็น written test อะไรอย่างเงี้ยเลยเพื่อให้มั่นใจว่าเขาทำได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งออกแบบโดยก็คือ hiring manager หรือว่าคนข้างในของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยส่วน soft skill ก็พวก cultural fit core value อย่างเงี้ยก็ดูซิว่ามันตรงกับคุณสมบัติที่เราอยากเจอไหมหรือว่าเราอยากมองหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยอืม
อืมครับก็แบ่งเป็น hard skill กับ soft skill เนาะพูดง่ายๆเนาะ
ใช่
hard skill นี้ผมว่าน่าจะ test ไม่ยากนะสมมุติว่าเอาเอาตำแหน่งแบบง่ายๆกันเช่นแบบคนทำกราฟิกคนทำอะไรเงี้ยเราอาจจะมีโจทย์อะไรบางอย่างให้เขาไปลองทำถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
แต่ soft skill เนี่ย เมื่อกี้นี้ทางคุณริชบอกว่ามันต้องทำยังไงนะมันมันมีตัวอย่างไหมว่าเราจะ test กับเขายังไงได้ถึงจะรู้ว่าเขามี soft skill ที่มันเหมาะกับองค์กร
เลยคิดว่าต้องคุยนะคือมันอาจจะไม่สามารถทำ test ออกมาแล้วเห็นแล้วก็วัดชัดเจนได้เพราะว่าในตัว soft skill มันค่อนข้าง complex มากเนาะในคนหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในการคุยเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นคนยังไงด้วยจากคำถามเองอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างจะพอรู้ได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่เรามองหาไหม
อืม
cultural fit มัน match กับทีมที่เราต้องการหรือเปล่าเขาเร็วพอไหมกับบริษัทของเราหรือว่าเขาเป็นคนที่ขยันมากไหมกับบริษัทกับของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณริชพอจะมีแบบว่าตัวอย่างของคำถามบ้างไหมเวลาที่คนมาสมัครงานแล้วเขามาสัมภาษณ์เนี้ยอันนี้เผื่อจะเป็นแบบว่าเป็น hint นิดหนึ่งนะเผื่อใครดูอยู่แล้วแบบอยากจะมาสมัครงานจะต้องเจออะไรแบบนี้แน่ๆ
อืมค่ะ อ่าโอเคหลักๆที่คิดว่าเป็น basic คำถามนะทั่วไปที่ทุกคนน่าจะต้องเจออยู่แล้วว่าโปรเจกต์อะไรที่เคยทำมาหรือว่าโปรเจกต์อะไรที่เคยทำแล้ว success หรือว่าทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะเอ่อต้องเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเป็นเป็นแบบไหนแล้วทาง recruiter เองหรือว่า hiring manager เขาก็จะเจาะตรงคำถามนั้นว่าเพราะอะไรหรือว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็จะพอรู้ได้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะหรือคำถามว่าถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้แล้วถ้าเกิดให้ไปแก้สิ่งที่เราทำผิดพลาดอะเราจะทำอะไร
นี่พอมีคนอยู่ในองค์กรเนี่ยเป็นพันคนนะจากที่คุณริชเล่าให้ฟังว่าเออเรารับคนยังไงนะมีการแบบ recruit คนยังไงนะทีนี้เรื่องของการบริหารจัดการคนข้างในบ้างพอรับเข้ามาแล้วเนี่ย หนึ่งพัน คนทำยังไงเราถึงจะมีการบริหารจัดการเขายังไงรวมถึงการรักษาคนเก่งให้อยู่กับองค์กรแล้วก็ไม่หนีไปไหนเนี่ยมีเคล็ดลับไหมฮะ
ไม่ได้มีเคล็ดลับแต่ว่ามันก็เป็นไปตามกระบวนการเนาะสมมติรับได้ได้คนเข้ามาแล้วปุ๊บมาเริ่มงานวันแรกอ่ะเราต้องมีจับเข้า
อืม
bootcamp อยู่แล้วคุณยอด
อ่า
ซี อี โอ จะมาพูดเรื่อง mission statement ของเรา
อื ม
core value ของเราเขามีอะไรบ้างเรามี core value สามข้อด้วยกันก็คือหนึ่งคือ innovate faster
ครับ
go deeper แล้วก็ respect everyone นะครับผม
อืม
innovate faster คือการที่ เราคิดเร็วทำเร็วแล้วก็ไม่หยุดที่จะปรับปรุงตัวเองขึ้นมาให้มันให้มันดีขึ้นแล้วก็เรียนรู้ตลอดตลอดไปใช่ไหม
อืม
go deeper คือเป็นคนที่ขยันขันแข็งรู้ลึกรู้จริงในการทำงานพร้อมที่จะถกแขนเสื้อขึ้นมาลงไปลุยหน้างานคือไม่ใช่แค่สั่งงานอย่างเดียวแล้วต้องแบบทำพร้อมที่จะ
อืม
go deeper กับเนื้องานจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ respect everyone ก็คือตามคำพูดเลยคือเรา respect เพื่อนร่วมงาน respect ลูกน้องในทีม respect หัวหน้าทีมต่างๆเป็นต้นซึ่งเราอยากให้สามสิ่งนี้มันสะท้อนออกไปใน ข้างนอกด้วยเรามีเรามีเขาเรียกผู้มีส่วนได้ส่วนเสียสามกลุ่มด้วยกันเนาะก็คืออ่า
อืม
user ที่สั่งกับเรา LINE MAN เนาะ
ฮะ
rider ร้านอาหารที่ทำอาหารให้เราใช่ไหมครับทุกคนต้องการสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะต้องอ่ามัน conflict กันนิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกมันชัดเจนเลยคือว่าอ่ะ rider อยากได้ค่ารอบที่ดี
อืม
user ไม่อยากจ่ายค่าส่ง
อืม
แต่ร้านอาหารก็ไม่อยากโดนเก็บค่า จี พี ด้วย
ครับ
คนตรงกลางทำยังไงให้ทั้งสามฝ่ายอยู่ด้วยกันได้แล้วเราก็เราเองก็ต้องอยู่ได้ด้วยไม่ไม่เจ๊งไปซะก่อนดังนั้น
อืม
เราก็รู้ตัวว่าเราไม่สามารถที่จะ please ทุกคนได้แต่เราสามารถที่จะทำทำทุกอย่างด้วยการ respect ทุกคนได้คือเราคิดดีไซน์มาแล้วว่าถ้าทำอย่างเงี้ยเออ
อืม
rider อยู่ได้ร้านอาหารอยู่ได้ user ยังใช้งานอยู่เราเราก็อยู่ได้ด้วยก็เลยก็เป็นสิ่งที่เป็น respect everyone ใช่ไหมครับ
อืม
ไอความ go deeper ของเราในฐานะองค์กรก็คือว่าเราเราอยู่เมืองไทยเนี่ยเราไม่มีที่อื่นเลยนะฮะแล้วก็เรามีร้านอาหารในในระบบมากที่สุดในเมืองไทยใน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 บรรดาแพลตฟอร์มทั้งหมดเรามี service อยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็เรามีความผูกพันหรือว่าความสัมพันธ์กับร้านอาหารที่ดีกว่าทุกเจ้าในตลาดแล้วเราก็เลยเชื่อในความ
อืม
go deeper ของเรา Innovate faster เรามีทีม Tech อยู่ สี่ร้อย กว่าคนที่ทีม Engineering Product Management เนี่ยที่พร้อมที่จะทำ Product ขึ้นมาที่เข้าใจคนไทยแล้วก็ invent ต่างๆแล้วก็ speed ในการที่จะมีฟีเจอร์ใหม่ๆหรือการแก้บั๊กต่างๆเนี่ยเราคิดว่าเราสามารถที่จะทำได้ดีกว่าทุกคนในตลาดเช่นกันเราก็เลยก็ต้อง Innovate faster go deeper respect everyone คือสิ่งที่คนในองค์กรก็ต้องมีแล้วก็สะท้อนมาเป็นเป็นภาพรวมขององค์กรนั้นด้วยใช่ไหมครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่พูดตั้งแต่วันแรก เรื่อง mission ของเรา mission ของเราคือการ Digitalize Thailand คือทำให้เมืองไทยมันมีความเป็นดิจิทัลมากขึ้น อะไรที่มันเคยอยู่บนกระดาษ อะไรที่มันเป็น manual เนี่ยอยากให้มันอยู่บนระบบมากขึ้นใช้ซอฟต์แวร์ใช้ solution ในการที่ให้ตัวเศรษฐกิจไทยมันมีความ productive มากขึ้นว่างั้นเถอะ core value สามข้อในการ support faster deeper respect ใช่ไหมฮะเมื่อนั้นรู้แล้วปุ๊บผมก็มาพูดเรื่องของการตอบแทนพนักงานว่าเรามีรอบในการ ขึ้นเงินเดือนอย่างไร เรามีการให้เรตติ้งพนักงานอย่างไร ให้เขารู้ตั้งแต่ day one ว่าถ้าคุณทำได้ตามนี้โอกาสที่คุณจะเติบโตก็ดี แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ปุ๊บมันก็จะมีผลที่จะตามมานะครับผมก็คือถ้าทำได้ดีก็มีโอกาสที่จะจะโปรโมทหรือว่าขึ้นเงินเดือนที่ที่ดีโบนัสที่ดี แต่ถ้าเกิดคุณผลงานไม่ได้ตามที่คุณคาดหวังที่เราคาดหวังแล้วกันเนาะแล้วก็หรือว่านิสัยคุณไม่ได้ match กับที่นี่ ก็จะมีเรตติ้งที่มันจะบ่งบอกว่าคุณต้องเข้าโปรแกรมที่เรียกว่า พี ไอ พี หรือว่า Performance Improvement Plan ในการที่ต้องปรับปรุงตัวเองเพื่อให้กลับมาอยู่ในมาตรฐานที่เราคาดหวัง ถ้าทำไม่ได้ปุ๊บมันก็ต้องมีการย้ายทีมหรือแยกทาง
อาครับ
นั่นคือนี่การเป็นระบบตั้งแต่วันแรกเพื่อเป็นการบอกว่านี่คือ commitment ที่มีต่อกันและกันนะ
อืมเออผมชอบผมชอบอันนี้นะเอ่อมีโครงการ พี ไอ พี ใช่ไหมครับเมื่อสักครู่นี้ที่บอกแบบประมาณว่าพนักงานคนนี้
อืมอืมพี ไอ พี
performance drop ลงมาหรือว่าไม่ได้เป็นตามที่คาดหวังเนี่ย
ใช่
เราให้เข้าโปรแกรมก่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่า ออกไปเลย
เออคือมันระหว่างทางเราจะมีการบอกอยู่แล้วถ้าเกิดมาถึงจุดหนึ่งเฮ้ยถ้าบอกเฉยๆแล้วมันไม่ขยับเนี่ยต้องเข้า
อะฮะ
พี ไอ พี มีมีทีม People มาเป็นพยานด้วยว่าสิ่งที่หัวหน้าทีมคาดหวังคืออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
อ่าแล้วสิ่งที่หัวหน้าต้องช่วยเหลือคือเรื่องอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะอีกหนึ่งเดือนมาวัดกันใหม่
มา fine tune กันสักรอบ
มา fine tune อีกรอบหนึ่งเพื่อจะดูว่าคุณมาถูกทางหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่แล้วมันแบบ
ครับ
เออยื้อกันไปก็เจ็บทั้งสองฝ่ายเรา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 หาทางอื่นกันดีกว่าต้นใช่ไหมฮะงั้นไอ้เพราะนั้นเราจะมี bootcamp ในการให้พนักงานเข้าใจความคาดหวังระหว่างทางก็มีการพูดคุยตลอดถ้าคุณทำผลงานดีนะบางทีหรือว่าอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้โปรโมท quarter หน้าก็ได้ไม่ต้องรอถึงปีหน้า งั้นโอกาสในการที่คุณจะเติบโตหรือในการ rotate หรือในการขยับขยายหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันมีเยอะมากดังนั้น เราจึงมีความมั่นใจหรือว่ามีความภูมิใจที่เราสามารถจะ retain คนที่เป็น high performer ไว้ค่อนข้างดีมากๆเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำดีแล้วมีคนเห็นเขาแล้วมีการ action ทันทีในการที่จะให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าต่อองค์กรอะไรอย่างนี้
อืม
นะครับผมประมาณนี้
มันมีเหมือนกับเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติหรือเป็น secret ที่ที่เหมือนกับทางนี้มองไหมครับว่าการที่เราจะเก็บคนเก่งหรือคนดีเนี่ยเอาไว้ในออฟฟิศของเราได้เนี่ยคือคนเหล่านี้เนี่ยเขามีความต้องการอะไรบ้างในการทำงาน
ผมว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่าคนทุกยุคนะมันก็มองอยู่แค่สามอย่างเป็นหลักนะผมว่านะหนึ่งก็คืองานที่มันทำแล้วมันมี impact ส่วนสิ่งที่เขาทำมันมีความหมายมันคือเหตุผลในการตื่นมาเช้าวันจันทร์มาทำงานใช่ไหมฮะนั่นก็คืองานมันมี impact มันมี meaning อะไรบางอย่างสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
สองมันคือสภาพแวดล้อมการทำงานที่มันดีก็คือเรื่อง culture การทำงานที่ดีความไม่ toxic ของคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะและสามก็คือแน่นอนก็เรื่องของผลตอบแทนที่เหมาะสมนะมันก็ต้องมีสามอย่างประกอบกันที่ให้คนคนหนึ่งที่เขาอยู่แล้วเขา happy แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากคิดจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ผมเท่าที่ฟังดูนะรู้สึกว่าสามอย่างเนี้ยสองอย่างหลังเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆองค์กรก็ทำอยู่อย่างเช่นแบบการรีวิวว่าค่าตอบแทนดีหรือยัง environment ก็ดูแบบออฟฟิศเป็นยังไงดีไหมเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่เรื่องของความท้าทายล่ะเอออันนี้เรามีวิธีการจัดการหรือให้ความท้าทายอะไรยังไงกับ ทีมงานของเราได้บ้างครับอันนี้ถามคุณริชนะครับ
ได้
ครับ
ค่ะเลยคิดว่าในในแต่ละงานที่เราเปิดเนาะอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะพอรู้อยู่แล้วแหละว่าแต่ละงานน่ะมีความท้าทายตรงไหน หรือมันมี challenge ตรงไหนที่เราอยากให้คนข้างนอกอ่ะเขาเข้ามาช่วย
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะเราก็จะแชร์ไปกับคนข้างนอกได้ก็คือ candidate ได้ว่าสิ่งที่เราต้องการคืออันนี้ expectation นี่คือ challenge ของ you ของ you ที่ you จะเข้ามาทำงาน ด้วยด้วยความที่เราแชร์ตรงๆเขาจะรู้แหละว่าสิ่งนี้มันเหมาะสมไหมหรือว่า match กับเขาไหมตามความต้องการของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางคนก็อาจจะแชร์ตรงๆว่าใช่ อันนี้แหละสิ่งที่เราเราอยากทำหรือบางคนก็เออตรงนี้อาจจะมี concern นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น flag ของเราแล้วเนาะก็อาจจะต้องโน้ตไว้ก่อนว่าเออตรงนี้เขาอาจจะยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันดูได้จากการคุยแล้วก็แชร์ตรงนี้ให้เขาฟังค่ะ
ครับตอนที่เราคุยกันก่อนที่เราจะเข้ารายการนี้เนาะมีการคุยกันเรื่องของการรับคนเข้าทำงานที่เห็นทั้งคุณรุตและคุณริชเนี่ย แอบบอกผมว่ามี concept ของการที่เราอยากจะรับคนที่เก่งกว่าคนที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันหรืออะไรเนี่ยอยากให้คุณริชขยายความอันนี้เล่าให้ฟังนิดนึง
อืมค่ะคือจริงๆการที่บริษัทจะโตได้เนาะคือมันจะต้องไม่หยุดนิ่งแปลว่าคนข้างในเองก็จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็โตไปพร้อมบริษัทด้วยแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่มันโตเร็วๆมากเนี่ยคนข้างในของเราเองก็อาจจะยังไม่ได้วิ่งไปพร้อมกับบริษัทได้เท่าๆกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะ รับคนเข้ามาเนี่ยคือทำให้วิ่งไปได้มากกว่านี้ได้ไกลมากกว่านี้มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะรับคนที่เก่งกว่าคนที่เรามีอยู่เพื่อที่ว่าเราจะได้วิ่งไปถึงเส้นชัยได้รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วย
อย่างน้อยก็ในบางด้านอาจจะไม่ใช่ทุกด้านแหละอย่างน้อยบางด้านเขาเขาเก่งกว่าเราหรือเขาทำได้ดีกว่าเรา สุดท้ายเราต้องการเป็นองค์กรที่ที่ lean เนาะคือว่าไม่ได้ใช้คนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราอยากจะรักษาความเป็นความ efficiency แล้วกันแล้วก็ speed เอาไว้เพราะยิ่งองค์กรยิ่งคนยิ่งเยอะมันยิ่งช้าถูกไหมงั้นก็พยายามให้คนมันอยู่เท่าที่จำเป็นจริงๆ
ครับซึ่งถ้าดูแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการ set culture แบบหนึ่งนะใช่ไหมฮะว่ามันต้องมีแหละบางคนที่รู้สึกว่าเวลามีคนใหม่เข้ามาแล้วเขาเก่งกว่าเราอ่ะเขาอาจจะรู้สึกอิจฉาก็ได้ว่าคนนี้มันเก่งกว่าเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่มันก็เป็นเหมือนกระบวนการการคัดสรรด้วยเพราะว่ามันก็ต้องมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลามีคนเก่งเข้ามาแล้วตัวเองรู้สึกมีไฟมากขึ้นว่า
ใช่ใช่ อืม ใช่
ฉันอยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกหรือว่าได้เรียนรู้จากคนใหม่ๆที่เข้ามา
ถูกต้องครับ
อืมอืมอืม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ทีนี้มาถามเรื่องที่ผมว่าเป็นคำถามแบบคลาสสิกคลาสสิกสำหรับช่วงนี้แล้วกันนะคือเรื่องของ เอ ไอ นะผมรู้สึกว่า เอ ไอ เนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็เริ่มจะมีผลกับเรื่องของ คนในองค์กรด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันมีงานบางงานที่ เอ ไอ เนี่ยทำได้แทนมนุษย์ นะฮะคำถามก็คือว่าแล้วองค์กรในทุกวันนี้ครับถ้าองค์กรจะเติบโตเนี่ยคนมันต้องขยายไปพร้อมๆกันกับองค์กรด้วยไหมแล้ว เอ ไอ มีผลต่อในเรื่องของการบริหารจัดการคนตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ครับ
คุณริชแล้วกันอืม
ได้ค่ะ เลยคิดว่าเอ่อ เอ ไอ เข้ามาเป็นสิ่งที่ดีนะ หมายถึงว่ามันก็เป็นอีกเอ่ออีก next step เนอะของโลกเราที่เราจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ขอแชร์เคสนิดนึงของลิศเองอ่ะที่ลิศบอกพี่เก่งไปเนาะว่าก่อนหน้านี้เราก็มี test written test อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ candidate ข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นหลายเคสที่ใช้ เอ ไอ มาประกอบด้วย ซึ่งถามว่า
อืม
ดีไหมก็ไม่ได้ดีหรอก เพราะว่าเราก็อยากรู้นะว่า skill เขาทำได้ไหม แต่ทีเนี้ยการใช้
อ่า
เอ ไอ เข้ามาประกอบกับการทำงานเลยคิดว่าทำได้รวดเร็วมากขึ้น คือมันก็มีส่วนช่วย ลดแรงของเราด้วยมากเหมือนกัน แต่ว่าตอนเข้ามาต้องบอกก่อนนะ ตอนเข้ามาเราก็อยากเห็น skill ก่อนว่าทำได้แน่ๆ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ เอไอ
อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่า เอ ไอ ประกอบกับการตัดสินใจของเราอ่ะจะช่วยให้งานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เอ ไอ ไม่ใช่ทุกอย่าง อาจจะต้องมีเราเองที่เป็นคนตัดสินใจหรือว่าดูว่ามันมัน work ไหมหรือว่ามันไม่ work ไหม เพราะว่าของเขา เอ ไอ เขาคิดเป็น logic ที่มันแบบตรงไปตรงมามากๆ แต่บางทีเราไม่สามารถใช้ logic ตรงนั้นตรงไปตรงมาในการตัดสิน
อืม
หรือว่าในการให้ direction บางอย่างที่มันที่มันค่อนข้าง complex กับมี situation แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่า เอ ไอ มันจะช่วยในการทำงานมัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรกที่มันไม่ค่อยสนุกแล้วเราเราค่อยมาเติมช่วงสิบ สิบสุดท้าย สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายในการให้มันโอเคเช่นผมอ่ะ
อ๋อเออเออเออ
อยากเปิดอยากเปิดตำแหน่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปอ่ะ ChatGPT ช่วยบอกให้หน่อยว่าตำแหน่งนี้ต้องมี เจ ดี เป็นยังไงปุ๊บอ่ะได้มาแล้วเป็นก้อนนึงใช่ไหมแล้วค่อยค่อยมา
อา
edit ที่มันจำเป็นกับตัวองค์กรเราค่อย customize ให้มันโอเคแล้วก็ใช้เวลาทำแค่ห้านาทีแทนที่เป็นครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง
อืม
อ่ามันก็มันก็
อ๋อ
ทุกคนทุกคน win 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 หมดถูกป่ะเพราะว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบในการมานั่งทำ เจ ดี อยู่แล้วไปนั่ง copy จากที่อื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ draft ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ edit แป๊บเดียวก็เสร็จละอืม
เออจริงผมชอบที่คุณรุตพูดนะว่าไอ้งาน
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันน่าเบื่อเนี่ยให้ เอ ไอ ไปทำก่อน
ใช่
เออ
แล้วก็ที่เหลือเราก็แค่ช่วย <laughs> finishing touch ในตัวนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม ทีนี้รายการนี้ฮะก็มีทั้งสตาร์ทอัพเนาะส่วนใหญ่ที่ดูนะฮะแล้วก็มีทั้ง เอส เอ็ม อี คนที่เป็นผู้ประกอบการอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะเอ่อเรื่องของการบริหารจัดการคนเนี่ยคุณรุตพอจะมีเทคนิคหรืออะไรที่พอจะเป็น
ครับ
guideline เป็นเทคนิคที่จะมาบอกต่อได้ไหมฮะสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือทำกิจการทำสตาร์ทอัพอยู่ตอนนี้ว่ามีเทคนิคยังไงในการจัดการคนบ้างครับ
ไม่มี หมายถึงว่าหมายถึงว่าคนผมจะพูดเสมอว่าต่อให้คนต่อให้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะฮะแต่คนเราก็เหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> อืม
ไม่ไม่ต่างอะไรจาก
อืม
สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วอ่ะก็ก็มีรักโลภโกรธหลงทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นั้นเราต้องการอะไรก็ treat อีกคนแบบนั้นนั่นเองอ่าสมมติผมกับ
อืม
Rich อย่างเงี้ยผมเป็นหัวหน้า Rich เป็นต้นอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ต้อง treat Rich ด้วยความ respect กันก็คือไว้ใจเชื่อใจแล้วก็ให้พื้นที่ในการที่เขาจะทำงานของเขาเป็นต้น มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วมันไม่ใช่อะไร ทุกอย่างมันคือ common sense หมดเลย
ฮะ
ถ้าเกิดเราเข้าใจแค่หลักการพื้นฐานของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันทำงานกับใครก็ได้อยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าแนวทางในแต่ละอย่างบางคนเป็นสไตล์
ฮะ
ดุดันบางคนเป็นสไตล์แบบเออชิลๆหน่อยนะ
อืม
ก็ที่จะแนะนำถ้าถ้าคุณเป็นคนสไตล์แบบไหนอย่าไปฝืน ถ้าคุณเป็นสไตล์บอกว่าดุก็ดุไปไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเป็นสไตล์แบบใจดีก็ใจดีไปไม่เป็นไร
ครับ
ผมเป็นคนใจใจใจดี
อืม
จะให้ไปดุก็ทำไม่ได้ก็ฝืนไปก็ดูเป็นการแสดงเกินไปนะฮะ
ฮะ
ตราบใดที่เราเสมอต้นเสมอปลายคือ consistent น่ะว่าเราเป็นคนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องๆปรับตัวหาเราเอง
ฮะ อืม
เพราะเขาจะรู้แล้วอ๋อเราเป็นคนประมาณนี้นะแต่เกิดเช้านี้ดุตอนเย็นใจดีทั้งกลุ่มทั้งปลอบเนี่ยน้องจะเริ่มงงแล้วว่าตกลงพี่เขาต้องการอะไรกันแน่อะไร
เออ เป็นไบโพล่าหรือเปล่าเออ
ไบโพล่าหรือเปล่านั้นเราแค่เราแค่เราแค่รักษาความเป็นตัวเองไว้แล้วก็ก็รับฟัง feedback ก็เออเอาบางอย่างปรับได้ก็ปรับไป แต่ว่าการเป็นหัวหน้ามันไม่ได้ยากอะไรมันแค่เข้าใจว่าเออคนเราต้องการอะไรแล้วก็ แล้วก็รับผิดชอบในงานที่ตัวเองต้องทำแล้วก็ดูแลคนในทีมให้มันดีมันก็มันก็แค่นั้นเองนะครับผมว่า
ครับต้องมี empathy เนาะ
มี empathy
คุณรุตว่าคนในปัจจุบันเนี้ย
อ่า
น้องๆทีมงานที่ทำใน LINE MAN Wongnai เนี่ยมีพฤติกรรมหรือเอ่อการทำงานที่แตกต่างจากเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเออรุ่นพวกเรา
รุ่นพวกเรารุ่นพวกเรา
<laughs> แหมเราจะพูดยังไงก็อ่านะ
ปล่อยแก่นิดนึงก็ไม่เป็นไร ผมว่าความแตกต่างหลักก็คือว่าเด็กรุ่นใหม่ก็มีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นแหละใช่ไหม
ต่าง อืม
ถ้าเป็นสมัยสองปีที่แล้วก็อาจจะไปเทรดบิตคอยน์คริปโตกันใช่ไหมก็แบบว่าก็มีก็มีช่วงนึงที่บอกว่า
ฮะ
tech หายากขึ้นเพราะว่าเขาไปทำไปทำคริปโตกันเยอะเออตอนนี้ก็โอเคแล้วกลับมาอยู่ในปกติแล้วใช่ไหมฮะ
ลาออก ฮะ
เออพอเขามีทางเลือกมากขึ้นก็แปลว่าเขาอาจจะมีความอดทนน้อยกว่าคนคนรุ่นเรา
ครับ
อาจจะมีความมั่นใจมากกว่า ซึ่งสุดท้ายแล้ว in the long run หรือว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเขาเจอคนที่เขาที่มีประสบการณ์แล้วก็แล้วก็ให้โอกาสเขาและเข้าใจเขาเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้เองว่าวิธีการทำงานที่มันถูกต้องและและควรจะเป็นจะเป็นยังไง แต่ช่วงแรกๆก็เพิ่งจบใหม่มาก็จะมีความเนี่ยแหละเชื่อมั่นซึ่งเป็นกันทุกรุ่นนะเด็กจบใหม่มาจะคิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องอยู่แล้วรุ่นเราก็เป็น
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้ความมั่นใจจะไม่ได้มากเท่าคนรุ่นนี้เท่านั้นเองแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เราเขามีทางเลือกเยอะแล้วก็มั่นใจเยอะแล้วก็แค่ต้องใจเย็นกับเขาแล้วเข้าใจว่าสุดท้ายก็ต้องการแค่ความ security
ฮะ
สองคือ significant ก็คือว่ามีความปลอดภัยใน การเงินหรือการงานก็แล้วแต่กับสองคือความเป็นคนสำคัญ มีคนมองเห็นเขาอะไรเงี้ยถ้าเราให้ทั้ง significant และ security เขาได้เนี่ยเขาก็จะไม่ได้อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับผมสำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วกันเนาะที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยต้องมี
ประมาณนี้
mindset อะไรยังไงบ้างในเรื่องของการทำสตาร์ทอัพยังไงให้ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้ฮะ
ถ้าจะฝากอะไรไว้ ผมก็คงพูดในเชิง people แหละว่าสุดท้ายแล้วว่า
อืม
องค์กรไม่ได้มีอะไรนอกจากมีมี mission นะว่าจะตั้งองค์กรขึ้นมาเพื่ออะไร มีเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะเป็นเป็นจะเป็นซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีคนใช่ไหม
อืม
นั้นก็คนก็คือพื้นฐานของทุกอย่างนะถ้าไม่มีคนก็ไม่มีก็ไม่มีองค์กรเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ใส่ใจเรื่องคนให้มากๆ อย่าใส่ใจแค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียว เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ใจแต่ตัวเลขเนี่ยคุณอาจจะได้งานก็จริงแต่ว่าเขาอยู่กับคุณได้ไม่นาน หรือว่าเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ไม่เหมาะสมก็ได้
อืม
อ่ามาถ้าเราไม่ได้เก่งเรื่องคน หาคนที่เก่งเรื่องคนมาช่วยเราทำนะครับในการที่จะคัดมองคนที่มองคนออก
อืม
แล้วก็ผมจะพูดเสมอว่าเราต้องเป็นคนที่ใจดี แต่เด็ดขาด หมายความว่าเราให้โอกาสคนนะแต่ถ้าเราให้โอกาสไปแล้วหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วยังยังไม่ไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องเด็ดขาดในการจัดการ เพราะว่าถ้าเราไม่จัดการคนที่ไม่เหมาะสมกับคนในองค์กรเนี่ย
อืม
คนดีก็จะอยู่ลำบาก แล้วสุดท้ายเราจะเราจะเหลือแต่คนไม่ดีเอาไว้แล้วคนดีๆเขาจะไปอยู่ที่อื่นแทนเป็นต้น
อันนี้จริง
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนรุ่นใหม่ทางเลือกเขาเยอะมาก
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่ treat เขาให้ดีเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะไปหาที่อื่นได้ ซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขา อย่าไปโทษเขาเขาไม่เขาไม่อดทนเขาอะไรไม่ไม่เกี่ยวมันเป็นแค่เรื่องของยุคสมัยมากกว่าที่เขามีทางเลือกมากกว่านั้นนะเราก็ต้องเข้าใจเขาใจเราแล้วก็แล้วก็แล้วก็สามารถที่จะจัดการสภาพแวดล้อมให้มันเหมาะสมกับคนที่ดีๆ ให้อยู่กับเราต่อไปได้นะครับ
อืม ครับผมสุดท้ายแล้วนะฮะถามคุณริชแล้วกันนะฮะสุดท้ายจริงๆเอ่อคุณริชบอกว่าตอนนี้ทาง LINE MAN Wongnai นี่มี opportunity อะไรบางอย่างไหมเผื่อใครที่ดูรายการอยู่อยากจะ เข้ามาจอยกับทีม
เอ่อจริงๆนะตอนนี้นะคะก็จะมีค่ะที่เป็น internship แล้วก็ permanent ด้วย internship เนี่ยเราก็จะเปิดทั้งปีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยากมีประสบการณ์ในการทำงานเจ็บจริงเล่นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สมัครมาได้ตลอดปีเราก็รับทุกรุ่นเหมือนกันนะเปิดตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เลยเหมือนกันค่ะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจ permanent role หรือว่าพนักงานประจำนะคะก็มีโครงการ product management program เปิดอยู่ก็สมัครเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงแล้วเรามีโอกาสอีกจะชวนมาอีกนะฮะจะมาชวนมาคุยกันเรื่องของการบริหารคนเรื่องของ people นี่แหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งคุณรุตและก็คุณริชมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ในปีที่ผ่านมานะครับ KATALYST by KBank ได้มีการจัด Meet Up เพื่อให้คนในแวดวงธุรกิจสตาร์ทอัพนะครับได้มาพบปะพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประเด็นที่น่าสนใจกันนะครับโดยใครที่พลาดโอกาสในครั้งก่อนๆไปนะครับปีนี้เรายังมี Catalyst Meet Up ครั้งที่สามนะฮะให้ทุกๆคนได้มาเจอกันอีกนะครับหากใครสนใจอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของงาน Meet Up ดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจของ Beacon Venture Capital ครับและ Catalyst Talk นะครับรายการ Talk ดีๆสำหรับชาวสตาร์ทอัพและคนทำธุรกิจนะครับสนับสนุนโดย KATALYST by KBank เพื่อนสนิทของชาวสตาร์ทอัพสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ